戻らない悔やんでも何も変わることないだから止まる暇はない Burning up.
สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับ Playboy Fighter วันนี้คุณอยู่กับ Playboy ครับ
อันนี้เลือก เลือก
ในรอบชิง แต่รอบก่อนหน้านี้เราไม่ได้ถ่าย
ขอเริ่มก่อนครับ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว ทาง fighter เวียงได้เริ่มก่อน ทำการ set burst set หรือเปล่า set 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 แล้วก็จบ turn เข้าสู่ turn ที่สองของ fighter หมอ fighter หมอลงอะไรสักอย่างโดล่าโดล่า
ล็อกด้า
ล็อกเก็ตด้า
ล็อกด้าใช่ ที่ท่านได้ยินอยู่คือเสียงจรวด ของโลเกตด้า ลงเป็นเน็กซัสที่มีสอง gem
สันมิลาด
สัตว์
ชีวิตมีไว้พุ่งชนแอคแอนสเต็ป
เฮ้ย แต่ step fighter หมอได้สั่งโลเกตด้าโจมตี
เปิดเบิร์ด
เคโด
fighter เวียง
บูมชูเตอร์ยิงนะครับ จั่วหนึ่งใบ กระโดดฟรี
แต่ fighter เวียงได้ทำการเปิดปืนบูมออกมายิงบ้าน
บ้านบึ้มมัน
fighter เวียงได้แฟล
แฟดครับ คน คอร์ดอยู่
โอเลนอเลน
แล้วก็ต่อยล็อกด้าแล้วก็เอาล็อกด้าออกจากเกมไปหลุมดำจั่ว2ใบจากเอฟเฟกต์คอร์ดอยู่
ออยโว ทำการกด skill คอไอโวได้ทำการส่งล็อกเก็ตด้าไปหลังตู้เย็นนะ
ต่อไปเอฟปืน ไปมาเป็น
แล้วก็ปืนบูมก็โดดออกมาจาก reload ละ
ไม่เมื่อมันโดนเป็นผ่านโคลิน มันสามารถออกมาเป็นเดฟต่อกับโคลินตัวนั้นได้
ก็เหมือนในปืนสีขาวอะ
เป็นเดิน พอเสร็จแล้ว
ฝ่าย fighter หมอไม่แฟดต่อแล้วก็จบ turn เลย เข้าสู่ turn ที่สาม fighter เวียง
ใจหนึ่งครับ
ตัวเวียงลงอะไร
แท็บอเล็กครับ
สกิล
ได้เป็นของ
เวียงกดเทคอะไรโอนเสียงลง
จะตีนะครับ
เข้าสู่ attack step ของ fighter เวียง
คอร์สอีโวตี3เจม
ไม่ไป
ไม่แฟด
fighter หมอไม่มีอะไรแล้วก็รับไร
ขอ
นี่ขนาดไม่มีจินสองเจมยังตีขนาดนี้ถ้ามีไฟเตอร์หมอน่าจะตายไปแล้ว เตอร์หมอเข้าสู่ turn ที่ 5ป่ะ
ตัวนี้จะได้
ดี
เจมแดงเพิ่มด้วยก็คือเป็น
แล้วก็ลงเป็นหมา
จิ้งจอก
มูฟหลุมมั้งหรือหมาอะไรอย่าง
จิ้งจอกจิ้งจอก
ด้านฝั่งของไฟเตอร์หมอดูเหมือนจะเป็นเด็ก เดอะซัน หินเหล็กไฟ ของไฟเตอร์เวียงนี่
ต่อ
ตัวอย่างคอนเซ็ปต์น่าจะเป็น ไรเดอร์ pure นะ ไม่น่าแบบมีผสมอะไรอเล็กก็สามัญอยู่เลย เองน่าผมว่าน่าจะเป็นบิว
ตอนที่นางของคุณหมอได้คิดหนักเลยนะครับว่าจะทำไงต่อไปจะแก้เกมนี้ยังไง
ถ้าจะ ถาม F ได้นะถาม F ได้
ถามได้ครับ
ถามได้ถ้าสงสัยตัวไหน
แต่อย่าถามจัดไม่รู้ อย่าถามคนภาคเลยคนภาคเลยไม่รู้
อย่าถามตัวไหนเซน
มีเด็กบ้าง
เทคบนล่าง
ทั้งหมด
ทั้งหมดอ่ะ เวล1 ถึง 3เลยเมื่อโคลินกับเมื่อตีไม่ติด once per ใช้ได้เรื่อยๆเมื่อสปิริตตัวนี้สั่งโจมตีมันจะทำลาย spirit ultimate ของอีกฝ่ายที่มี cost ไม่เกิน3เมตรอ่ะ1ตัวหรือจะเปลี่ยนไปทำลาย cost ไม่เกิน8 spirit ultimate ของอีกฝ่าย1ตัวได้
อืม
แล้วก็หลังจากเอฟเฟกต์นี้ทำลายได้สำเร็จเราจั่ว2ต่อไป F 2กับ3เมื่อ spirit ultimate ของอีกฝ่ายถูกทำลายโดยเอฟเฟกต์ของใครก็ได้ในสนามเราการนั้นแทนการขึ้นมือนอก deck แล้วก็กลับเข้าไปที่ deck หรือว่า trash มันจะไม่ไปมันจะออกหลุมดำไปเลย
อืม ออกไปวางไว้หลังตู้เย็น
รู้สึกอยากตบเด็กเลยเยอะ
เล่นก่อนมันต้องมีสปิริต
ตอนนี้เขาต้องวางตัวขวางเอาไว้
เขาลงตัวอะไรมาก็ไม่รู้
เป็นเดิม
แล้วก็ประกาศจบ turn เลย
พอเสร็จแล้วดอก
เข้าสู่ turn ที่5ของไฟเตอร์เวียง
เปิดเสร็จ
ทำการเบิร์เซต
ต่อไปอเล็กครับ แท็บเลือกเป็นจวน
ใช้ความสามารถของอเล็ก ธีรเดช
ปั๊มเป็นเวล3จะตีแล้ว
เข้าสู่ attack step ของไฟเตอร์เวียง
คอร์สยูตี เมื่อสั่งตีครับ สั่งจิ้งจอกตาย แล้วก็ออกจากเกมจวด2 ทีนี้จะแฟชไหมครับ
ไม่แฟด
ทางนี้แฟชครับ Snake Vision
อ่า
จ่าย3ครับ1 2 3เอา call ของ spirit ultimate ของอีกฝ่ายทุกตัวเลยจนกว่าไปลง reserve จนกว่าจะเหลือตัวละเม็ด โอเค ทีนี้แฟดต่อไหมครับ
ไม่แฟด
ทางนี้แฟดต่อครับ ดาวุมเดกาเรีย เดกาเรียบอกว่าการ์ดนี้สามารถโคลินการ์ด spirit cost 3หรือ4ได้เพราะเดิมทีมันต้องโคลินคอส3เท่านั้นแต่กรณีที่โคลินทับคอส3คอส4โคลินได้โดยถือว่าเราเอา soul call ไปลงแทนแล้วเพราะฉะนั้นโคลินทับอเล็ก ต่อไปเป็น F เมื่อโคลินกับเมื่อเชิญมันจะทำลาย spirit ultimate ของไอ้ฝ่ายทุกตัวที่มี call เพียงแค่เม็ดเดียวต่อจำนวนตัวที่โดนทำลาย1เราได้จั่วหนึ่ง
ขอสี่ขึ้นไปใช่ไหม
มันสามารถโคลินเดิมทีอ่ะมันจะต้องโคลินทับแดงม่วงคอตั้งแต่3ขึ้นไป
ไม่
อ่ะ
แต่เอฟเฟกตัวมันสามารถโคลิน3กับ4ได้โดยถือว่าจ่าย soul call ลงแทนไปแล้ว
อืม
ต่อจำนวนตัวที่โดนทำลายโดย F นี้เราได้1จุด อันนี้วิ่งอยู่
เข้าสู่แฟลตของไฟเตอร์หมอ
ทางเจ็ด แฟดไหมครับ
ไม่แฟด
ไม่แฟชทางนี้ไม่แฟช
ไฟเตอร์หมอรับด้วยพลังชีวิตแล้วก็ตาย